หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพมาทิศอุปวัฒนุนะครับอยู่ที่วัดศรีสรงครามบ้านท่าโบอำเภอศรีสรงครามจังหวัดนครพนมนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระธาตุศรีสงครามนะครับนี่เด้อเป็นพระธาตุที่อยู่ประจําวัดศรีสงครามบ้านท่าโบอำเภอศรีสงคามจังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับ าระจย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับผมด้วยคณะสงฆ์ละยโยมทุกไฟนะครับสร้างถวายไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับเดิอคณะสงฆ์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดศีสงครามบ้านท่าบอนี่นะครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่14มกราคมไปจนถึงวันยี่วันที่24มกราคมนะครับเดิอบรรยากาศช่วงเช้าๆ ก่อนที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับก่อนอนุญาตถ่ายภาพนะครับเก็บภาพบันทึกไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับปีละครั้งนะครับที่จะได้มาร่วมงานปฏิบัติธรรมแบบนี้นะครับนี่อาจารย์สมุทัยวิสารทนนะครับหัวหน้ากรรมฐา,านวัดบ้านเกาบอนะครับอาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐา,านนะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับกราบลา พระเดชพระคุณหลวงตานะครับรับโอวาจากพระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาด้วยกันสองคันรถนะครับรถหกล้อนะครับพระพิสุสงนี่ยี่สิบห้ารูปนะครับรถหกล้อของแมชีอีกยี่สิบรูปนะครับนี่เดือกกำลังรอความพร้อมนะครับก่อนที่ออกบิธทบาทนะร,รอความพร้อมก่อนนะครับคณะสง์เดินทางออกมานะครับ รอความพร้อมของญาติโยมด้วยนะครับญาติโยมที่จะใส่บาตรญาติโยมบ้านท่าวออําเภอศรีส,สงครามจังหวัดนครพนมหมู่บ้านแม่ใหญ่เท่าไรนักนะครับแต่ว่ามีความสําคัญนะครับวัดศรีสงครามแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่พระเดศพระคุณหลวงตาออกมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นสถานที่แรกนะครับสถานที่แรกบวชไม่ๆหมนะครับพระเดศพระคุณหลวงพ่อ พระครูศรีสงคามวิชัยนะครับลุงปู่บุญมีคันทีที่โยเป็นเจ้าคณะอำเภอนะครับเมตตาส่งหนังสือไปหาคณะสงฆ์ในเขตปกครองนะครับอำเภอศรีสงคามมาร่วมปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมด้วยกันนะครับสมัยนั้นพระเดชพระคุณ้องตาบวชใหม่ๆนะครับพรรษาแรกนะครับก็เลย นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่งมานะครับมาปฏิบัติธรรมปฏิพระคุณลวงตาเล่าให้ฟังนะครับหลวงปู่ท่านบอกว่ามีอะไรก็ทําตามนะครับท่านทําอะไรก็ทําตามนะครับเป็นพระใหม่ยังไม่รู้อะไรนะครับแต่ว่ามาปฏิบัติธรรมนะครับหลวงพ่อเพชรหลุงพ่อบัญชาเป็นผู้สอนกรรมฐานนะครับปฏิพระคุณลุงตาท่านจะจําได้นะครับจําได้แม้กระทั่งคําของลุงปู่นะครับ หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อบัญชาเนี่ยครับสอนยังไงยังไงนะครับปฏิบัติธรรม10วันสิคืนนะครับจนอิ่มอกอิ่มใจได้ความชุ่มเย็นในจิตในใจนะครับก็เลยเป็นเบื้องต้นนะครับทําให้อยู่ในบวรพุทธศาสนานะครับเป็นครูบาอาจารย์มาจนถึงทุกวันนี้นะครับกระพูิมธรรมภาพก็เลยขออนุญาตเก็บภาพนะครับญาติโยมผู้ให้การอุปธรรมคําชูวัดวารศาสนานะครับ ด้วยดีตลอดมาไว้เป็นอนุสร์ชีวิตนะครับไม่รู้ว่าอีก5ปีข้างหน้า10ปีข้างหน้านะครับยังจะเหลืออยู่แบบนี้หรือเปล่านะครับขอบันทึกภาพไว้ในช่อง y o u t u b e นะครับและก็ช่อง f a c e b o o k นะครับพระมหาดิศมีแก้วนะครับบันทึกไว้เป็นอนุสร์ชีวิตการละครั้งนึ่งนะครับเคยมาร่วมปฏิบัติธรรมกรรมฐานกับคณะคูบาาชา์แม่คไม่ซีนะครับ ที่วัดศรีสงครามบ้านทบอได้อาศัยพระรกําลังเลี้ยวแรงการอุปธรรมคําชูของญาติของโยมนะครับผู้ดูแลวัดวาประสาสนานะครับบางคนอาจจะอยู่ไกลนะครับไม่ได้มาจังหันไม่ได้มาถวายพัตนาหารนะครับแต่ว่าถวายจตุป,ปัจัยเป็นค่าพัตนาหารนะครับร่วมงานปฏิบัติธรรมดูแลวัดวาพระาศาสนานะครับนี่ สองท่านแรกนะครับที่ไ่บาทนะครับปกติมาถึงแล้วข้าวจะหมดก่อนนะครับแต่วันนี้ไม่หมดเออด้อกระติบใหญ่แล้ววันนี้เนะาะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับนี่สาธุนะครับอาจจะเป็นบุญของรูปที่ตามหลังนะครับเดินตามหน้าอาจจะได้ภาพประมาณนึงนะครับแต่ว่าเดินตามหลังขออนุญาตเก็บภาพให้หมดนะครับมีแอดมินอีกท่านหนึ่งนะครับ ประจารย์สุคงเดียโซลโตนะครับทำหน้าที่บันทึกภาพนิ่งนะครับอยู่ด้านหน้านานนะครับเด้อขออนุญาตออกบินทบาาตามปกติเด้อ สารทูโอ้บริวัตคืออะไรท่านยมพอ่อมีเจ็ตัวแ,ตแล้วนี่สองนี่เลยบ้าขี้ยพ่อเลยยมมันดาของหลวงพ่อพระครูสุพัฒนะครับหลงวงเจ้าวาดวัดศรีสงครมามมั่นท่าบอนี่นะครับนี่เดือแข็งแรงนะครับนี่อายุมากแล้วแต่ว่าแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงใส่บาตรทุกวันทุกวันนะครับ อยู่จนหอดลอยยี jsem, ่สิบปีเด้อแข็งแรงแข็งแรงีสปสาธุสาธุอายุยืนอายุยืนสุขคนเด้อโชคลาภลำรวยลำรวยซื้อหวยก็ขอให้ถูกเด้อเอ้าหวยออกวันนี้บ่เอาคือออกวันที่สิบติดบันคู่เตียงหวยออกวันนี้นะครับนี่ให้รู้ใครจะโดนกินกันแน่นะครับนี่ โอ้ยเกิดมาก็ไม่เคยซื้อหวยนะครับนี้โอ้ยแต่ดิเห็นฝันเห็นแต่แท้ก็ยิ่งผิดอยู่นะครับไม่มีดวงเรื่องนี้นะครับนี้เ้อถ้าบินบานนี่พ่อหมานอยู่นะครับแต่ว่าซื้อหวยนี้ไม่หมานเลยนะครับโอ้ยเบิดคักเนาะเ้อนะครับเป็นบรรยากาศออกรับบินเท่าบานนะครับ มีญาติโยมนะครับมาตั้งโต๊ะนะครับรอใส่บาทคณะสงฆ์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีสงคามวัานบอแห่งนี้นะครับเนี่ยสายยาวนะครับปลายสายอยู่ตรงนี้แต่ต้นสายอยู่ไกล้ๆนู่นนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบสี่ค่อยจะเป็นวันสุดท้ายนะครับเริ่มงานปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วันที่สิบสี นะครับแต่ว่าเดินทางมาตั้งแต่วันที่13นะครับมาร่วมงานปฏิบัติธรรมเป็นงานปฏิบัติธรรมแห่งแรกในจังหวัดนครพนมนะครับในสายงานของพระเดชพระคุณหลวงตาแห่งที่สองนวัดขามเปียนะครับขามเปียพระเดชพระคุณหลวงตาก็เคยไปปฏิบัติธรรมด้วยนะครับแห่งที่สามวัดสีบุญเรืองบ้านหัดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตา วัดทีสีวัดบ้านปฏิรูปนะครับและก็วัดสุดท้ายวัดป่าพนมทุ่งนะครับประเดี๋ยวพะคุณดองตาเคยไปเข้ากมด้วยนะครับสมัยหนุ่มๆนุ่นนะครับลืมนับพระบ่อด้จักรูปนันับบังอยู่บ่บ่ได้ยินหรืเตี่าโอ้ยยินงอยู่บงแหงได้ยินอยู่บงแห้ด้ยิงต้องเปิดไม่เยอะๆเนาะสาธุสาธุ สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงเด้อส,<า>สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสาธุสาธุไีเจะไหนสโอกได้ึเนื่องจากติดกล้องนะครับก็เลยมาช้านะครับนี่หันหน้ามายิ้มใส่กล้องหน่อยเด้อ ใครไม่ยิ้มนี่ปรับห้าร้อยสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุดข้นเด้อติดกล่องเ,เลยมาช้านะครับมาถึงทางโค้งแล้วนะครับนี่ มีเสียงครูบาจารย์วัดอื่นนะครับใกล้ๆกันนี่นะครับออกมาบินาบาทแต่ว่ามีรูปเดียวนะครับปัน้าบ,บอออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับนี่ขึ้นชื่อลือชาเกี่ยวกับปลาส้มนะครับมีอาชีพปลาส้มเนื่องจากอยู่ใกล้แม่น้ำสงครามนะครับก็เลย มีความชำนาญในการทำปลาส้มส้มปลานะครับวัตถุดิบเกี่ยวกับปลานะครับหลายอย่างมากประการน,นะครับโดยเฉพาะปลาส้มนะครับโด่งดังที่สุดนะครับอันหน้ามาเนียมกล้องให้หน่อยเด้อสาธุสาธุาธไปเบิ่งจะควงไดเทียบ่ล่นี่ เบิ่งข้อมือค่ะเบิ่งข้อมือโอ้ยเบิ่งหลอะไรๆอย่านอนรับได้หันโทรศัพท์หันพระอาจารย์มือใดบ่ได้เบิ่งก็นอนบ่รับนะครับเอาโทรศัพท์เป็นเพื่อนนะครับกล่อมนอนนะครับนะครับคุณยายนะครับนี่ลื่มมาได้บอกเทียกรอายุสเาย์นี่ึเท่าใดก็อายุบ่นเสิออกงวดนี้บ่ จำเพื่อได้อิเงียบเลยนะเ้ยปัญญาหมูถือเลขเพิ่นเลยบบวบอกสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเด้อโอ้หนูน้อยนะครับนี่หนุ่มรอนนะครับเสื้อลายนะครับนะครับคนถ่ายรูปจะไปช้านะครับ ไปช้ากับเพื่อนนะครับขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศของญาติโยมนะครับทําบุญใส่บารในช่วงงานปฏิบัติธรรมหันหน้ามามองกล้องหน่อยเดอ้อใครไม่ยิ้มไม่หันหน้ามองกล้องนี่ปรับคนละห้าร้อยสาธุใครไม่มองกล้องนี่ปรับห้าร้อยเด้อสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเดอ้อ นออห,นห,นหนึา่าหุึ่งหนึ่งหนึดหนืองหน,นึ่น่นึนึน่าหนงหงหนหนหน่งห้งใงหหนหน่อนึ่ง่หนน่น่ S <s <mechanics> ส,สุสขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำ้วยลำรวยสุคนเดิมสาธ,สาธุนะครับรูปสุดท้ายจะมันที่สุดนะครับนี้สาธุสาธุหันหนา้ามองกล้องให้หน่อยเดิมขอให้โชคลาภลำล้วยลำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อสาธุสาธุเนี่สาธุ <rops> <plup> นี่นะครับญาติโยมนะครับตั้งอกตั้งใจมาทําบุญใส่บาตรนะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนอคุณตาด้วยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำรวยลำรวยด้อพักกระโรงหัวขจขกกันด้อเนะี <Buzz> ่ สาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ลำรวยร่ลำรวยด้วย